พบกับพัดลมสนามจากค่าย Milwaukee นะครับผมทางร้านเรามีให้เลือกทั้ง สอง รุ่นด้วยกันนะครับไม่ว่าจะเป็นรุ่น เอ็ม สิบแปด หรือรุ่น เอ็ม สิบสอง นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูในรุ่นของตัวรุ่น เอ็ม สิบแปด ก่อนนะครับว่าฟังก์ชันเขาเป็นยังไงบ้างนะครับนะครับผมสามารถสวิงได้ครับที่เป็นแบบทรงตรงแบบนี้ได้นะครับในส่วนของตัวรุ่น เอ็ม สิบแปด ในส่วนด้านหลังครับเขาจะมีตัวฟังก์ชันเสริมก็คือเป็นตัว ช่อง ต่อปลั๊กไฟบ้านนะครับเราเพียงแค่เรามีอะแดปเตอร์ต่อเข้าไปนะครับก็สามารถต่อกับไฟบ้านได้สะดวกสบายนะ รุ่น เอ็ม สิบสอง นะครับสามารถสวิงได้ สามร้อยหกสิบ องศานะครับสามารถสวิงแบบนี้เลยครับผมขึ้นอยู่กับ ลักษณะหน้างานนะครับผมส่วนฐานทั้งสองตัวนะครับผมค่อนข้างกว้างนะครับสามารถตั้งได้นอกสถานที่ได้สะดวกสบายครับในรุ่นของ เอ็ม สิบสอง นะครับในส่วนของตัวฐานของเขานะเป็นแบบแม่เหล็กนะทั้งสองด้านเลยทั้งสองด้านเลยนะครับเอาไว้ยึด เกาะกับ ตัวโต๊ะตู้ชิ้นงานต่างๆนะครับที่เกี่ยวกับงานเหล็กนะครับหรือว่าเอาไว้เกียร์หนีบก็ได้นะครับเขามีฟังก์ชันในการหนีบเพียงแค่เราดึงตัวนี้ขึ้นนะครับเราสามารถดีกับหยิบหนีบกับชิ้นงานต่างๆได้ครับในส่วนของตัวรุ่น เอ็ม สิบสอง นะในส่วนของตัวสวิตช์โหมดนะครับมีให้เลือกทั้งหมด สาม เบอร์ด้วยกันนะครับจะมีโหมดเบอร์หนึ่ง เบอร์สอง แล้วก็เบอร์สาม ครับในการเปิดใช้งานสำหรับลูกค้าท่านไหนสนใจหรือว่าสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับผมทักข้อความเข้ามาได้เลยนะครับผม